ที่ เป็นคนใหม่โดยพระเยซู ให้พระเยซูเข้ามาในชีวิตของคุณ คุณต้องเชื่อด้วยใจของคุณก่อน
所以你要重新做一個新人，喺耶穌原諒你之後。
係啦，就點解我要燒炭咧？因為我有
กี่คนนะครับ บรรยากาศครบรอบ 1 ปีครับ พระสิริฮ่องกงครับผม เพื่อน
นะครับ แต่ละคน แต่ละคน และเอ่ยชื่อด้วย เพราะว่าต้องแจ้งชื่อกับผมว่า ท่านชื่ออะไรถึงจะบัพติศมา
ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ใด ไปที่ใด ขอให้เขาเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดี ขอให้เขาเป็นดินดี พระองค์เจ้าค่ะ เมื่อเขาได้ประกาศพระนามของพระองค์ ที่คนเหล่านั้นจะเชื่อฟังและเห็นพระสิริงดงามของพระ
รักษาโรคภัยไข้เจ็บ ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอวยพรเมย์ เจิมเขาไว้เป็นล่ามของพระเจ้า เจิมเขาไว้ที่จะรับใช้พระเจ้า เจิมเขาไว้ที่จะมีของประทานและใช้ของประทานนี้ในการปรนนิบัติรับใช้พระองค์ พระเจ้าสถิตอยู่ด้วย พระเจ้าอวยพรเขาเป็นพิเศษ พระเจ้านำทางชีวิตของเขาให้พบกับทาง พบความจริง และพบชีวิตที่มาจากพระเจ้า เราอธิษฐานกับพระองค์และขอพระพรที่มาจากพระเจ้า ให้พระเจ้าเมตตาเขาและอวยพรเขาในนามที่ใหญ่ของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมน